ครับ อีกบ่อหนึ่งครับสำหรับน้องบัวน้อยฟิชชิ่ง บ่อนี่ เป็นบ่อน้ำเสียของ อ่าฟาร์มหมูเฮาด้วยครับ นี่ครับ นี่บ้านอ่า วังขุนแผน <laughs> วังขุนแผน ครับ นี่ครับ มันติดติดติดกับฟาร์มหมู ฟาร์ม หมองนี้มันจะเป็นอ่า อ่า หมองยืนหมูสำหรับผสมแล้วเอาไว้หมองนี้ครับ หมองผมไทยค่ำมือเช้านี่ครับหมองหมองคลอดครับ บ้านหลังนี้ก็ไว้ถ่ายคนงานอยู่แห่งบ่มีผู้อยู่ อย่าได้ทุบทิมอีกอยู่ดอก ครับ ตอนนี้ครับเฮาขุดก็ใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ ไว้ถ้าอ่า อนุบาลปลาสวาย ไว้ถ้าไปพอมันได้น้ำหนักแล้วก็จะอัดลงบ่อแข่งครับ ครับพุ่นกองดินหลายๆครับเฮาขุดมาจากบ่อแข่งเลยครับ กองดินหลายๆขนมาพี่หมดเลยครับ ขนมาไว้พี่หมดครับ หมดหลายต่างแล้ว <laughs> ก็บ่เป็นหยังแล้วครับ แนวมันมักเสียดให้หมดทุกอย่างแหละครับ โอเคครับ